สวัสดีครับ FC ช่องทีไคทีมันชาแนล วันนี้เรามาพบกันนะครับในวันศุกร์ที่ 27 เดือนกันยายน 2567 นะครับ เผลอแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวนะครับ ก็จะหมดแล้วนะครับไตรมาสที่3นะก็จะเข้าสู่ไตรมาสที่ 4 แล้วนะครับ ก็อีกเหลืออีก 3 เดือนนะ เหลืออีก 3 เดือนนะครับ ก็จะสิ้นปี 67 แล้วนะครับ ก็ถือว่าวันเวลามันไม่รอคอย นะสิ่งที่มันหมุนเวียนไปเรื่อยๆเนี่ย นะมันเป็นข้อเตือนใจพวกเราว่า อะไรก็ตามนะครับ ที่มันผ่านไปแล้วนะ เราไม่สามารถที่จะ หรือนะครับ หรือว่าเราจะกลับไปกลับมานะครับ เราแก้ไขไม่ได้ นะอะไรที่มันผ่านไปแล้วนะ วันเวลาเนี่ย มันเป็นตัวกำหนด วันเวลาเป็นตัวทำลายนะ <laughs> ไม่ใช่ตัวสร้างนะ <laughs> แม้แต่เส้นทางชีวิตของคนเหมือนกัน วันเวลามันหมุนเวียนไปเรื่อยๆเนี่ยอย่าคิดว่าเราเนี่ยอายุมากขึ้นเนี่ยโอ้โหจะโตขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่นะ มันบ่งบอกถึงว่า เราเหลือเวลาน้อยลงเรื่อยๆนะเราไม่ได้เหลือเวลามากขึ้นเรื่อยๆนะ <laughs> ต้องเตือนสติตัวเอง <laughs> นะครับฉะนั้นนะครับจะทำอะไรก็ตาม นะในขณะที่เรายัง นะตื่นเช้ามาก็เห็นดวงอาทิตย์นะครับขึ้นมาทางทิศตะวันออกนะครับตอนเย็นก็ยังเห็นทิศดวงอาทิตย์ตกลงทางทิศตะวันตก กลางคืนก็ได้นอนพักผ่อน ตื่นเช้ามาได้ยินเสียงไก่เสียงนกเสียงอะไรเนี่ย นะก็ถือว่าเราโชคดีนะเราจงใช้เวลาที่เรามี เวลาที่เรายังมีสติเราเวลาที่เรายังมีลมหายใจ เวลาที่เรายังเคลื่อนไหวได้ นะทำสิ่งที่ดีให้มันเป็นประโยชน์ต่อตัวเองนะครับต่อสังคม นะต่อชุมชนต่อประเทศชาติ ดีที่สุด นะอย่างน้อยก็ตั้งใจนะครับขอให้พวกเราตั้งใจว่าแต่ละวันเราต้องทำดีทำความดีให้มันเกิดประโยชน์กับตัวเองเกิดประโยชน์ต่อชุมชน ต่อประโยชน์เกิดประโยชน์ต่อสังคมต่อประเทศชาติให้ได้เราตั้งใจไว้นะ แล้วก็ แม้ว่ามันจะทำสำเร็จหรือไม่ก็ตามนะ เราได้ทำในสิ่งที่มัน เป็นประโยชน์ต่อตัวเองและต่อส่วนรวมเนี่ย มันจะสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์มันจะได้เท่าไหร่ก็ตามถือว่าเราได้มีเจตนาที่เราได้ทำแล้วเราได้ลงมือทำแล้วเนี่ย นะความสุขก็จะเป็นของเรานะความสุขก็จะเป็นของชุมชนเป็นของประเทศชาติ เพียงเราตั้งใจนะในขณะที่เราโชคดีนะวันนี้วินาทีนี้นาทีนี้นะครับวันนี้นะ ขอให้พวกเราทำดีกันแล้วกันโดยเฉพาะ FC ช่องที่ไกลทีมันชาแนลนะ อย่าได้ตื่นเช้ามาวันนี้กูจะทำร้ายใครวะนะกูจะว่าใครวะกูจะขัดขวางใครวะ กูจะทำยังไงวะถึงจะให้คนนั้นมันไม่ได้ประสบความสำเร็จทำยังไงวะถึงจะให้มันล้มเหลว ถ้าเราคิดอย่างนี้นะครับนะคนที่จะเป็นทุกข์ก็คือเรานั่นแหละเบื้องแรกเลยเราทุกข์เลยทุกข์ในการที่คิดหาวิธีที่จะทำลายคนอื่น คิดหาวิธีที่จะทำให้คนอื่นเขาผิดหวังเนี่ยเรานั่นแหละเป็นทุกข์ นะฉะนั้นนะครับ เวลามันเราอยู่ในโลกนี้ไม่ถึง100 ปีอย่างที่คำโบราณเขาว่ามา คิดดีทำดีดีกว่า คิดดีทำดีดีกว่า นะแล้วเวลามันจะผ่านไปเท่าไหร่ก็ตาม เราได้ทำแล้วมันได้เท่าไหร่ก็ยังดีนะครับเราคิดดีทำดีเราไม่ได้คิดร้ายทำร้ายใคร เนาะอันนี้ขึ้นมาแบบธรรมะเลยครับวันนี้ เพราะว่าเป็นวันศุกร์ อยากให้พวกเรามีความสุขกัน แต่ว่าก็มีเรื่องที่จะมาเล่าสู่ฟังแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ เตือนใจ คนเราเนี่ยมันเกิดมามันต้องการอะไรปัจจัยสี่นี่แหละตัวการนะ ปัจจัยสี่นะปัจจัยห้าตัวสุดท้ายก็คือลาภยศสรรเสริญอยากได้มากคนนะ เป็นปัจจัยที่มันไม่จำเป็น ลาภยศสรรเสริญ ปัจจัยสี่ก็มีที่อยู่อาศัยมีอาหารเนี่ย ยารักษาโรคยารักษาโรคนะครับเครื่องนุ่งห่มปัจจัยสี่มีแค่นั้นเอง นะแต่คนเราที่มันยุ่งยากทุกวันเนี่ยที่มันวุ่นวายเพราะว่าเราเนี่ยมามัน เอาตัวที่ไม่ใช่ปัจจัยหลักของชีวิตนะมาเป็นหลัก ก็คือลาภยศสรรเสริญ นะทรัพย์สินลาภยศสรรเสริญเนี่ยมันไม่ใช่ปัจจัยหลัก แต่คนไปให้ความสำคัญตัวนี้ซะนะครับมันก็เลยเกิดความวุ่นวาย ทำให้เกิดอุปสรรคเกิดปัญหามากมายทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ นะ เพราะมันเกิดปัญหาจากเรื่องนี้เป็นหลัก คนโดนหลอกเพราะเรื่องนี้เป็นหลัก เขาผลประโยชน์มาล่อ ผลประโยชน์มาล่อ เอาทรัพย์สิน เอา สิ่งที่บอกว่าเงินทองมันก็จะได้มางี้งี้งี้ <coughs> ได้เยอะ มันก็เลยหลง เขาบอกว่าเนี่ยตัวเนี้ยเป็นของศักดิ์สิทธิ์เป็นของดี ก็เลยลงทุนซื้อกับเขา เนี่ยซื้อทองเห็นไหมซื้อปีเสียซื้ออะไรที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้ เพราะอะไรเพราะเราต้องการเนี่ยถ้าได้ซื้อสิ่งนี้ไปไว้ที่บ้านทำให้เกิดเป็นมงคลต่อชีวิต จะทำให้ชีวิตท่านเนี่ยประสบความสำเร็จเห็นไหม จิตใจเราโลภโมโทสันก็อยากได้ใช่ไหมล่ะ อยากได้ปัจจัยเรื่องลาภยศสรรเสริญก็เลยลงทุนซื้อเสร็จแล้วทีนี้มันเมื่อนานๆไปอ่ะ <coughs> มันไม่ปรากฏผล ก็อยากจะไปเอาคืนมันก็เลยอาจจะขายคืนทีนี้มันก็ได้ไม่ได้ตามราคาที่เราซื้อมา มันก็เลยเกิดเป็นเรื่องเป็นราว แล้วคนที่ทำธุรกิจตัวนี้ขายทีนี้มันก็ ไป อวดอ้างว่าตัวเองมีตัวเองได้เยอะมีเงินเป็นหมื่นหมื่นล้าน เป็นพันพันล้าน อวดกระเป๋าอวดทองอวดทรัพย์สินเงินเป็นกระสอบเป็นกระเป๋าเป็นกระเป๋าเนี่ยมาโชว์ มันเป็นกรรมครับมันเป็นกรรม ได้แล้วชอบอวดชอบอ้างถ้าได้แล้วก็อยู่เฉยๆเนี่ยผมว่าคงไม่มีปัญหานะ นี่แหละเห็นแล้วก็โหกระเป๋าใบละล้านนาฬิกาเรือนละ10 ล้าน100 ล้านอย่างเงี้ยนะครับโอ้ไม่เข้าท่าหรอก ผมเห็นแล้วโอ้มันเป็นกรรม ได้มาแบบง่ายนะครับมันก็จะเสียแบบง่ายในที่สุดก็ต้องเสียเงินทรัพย์สินที่หามาได้ นะก็ต้องจ่ายเขาแหละครับ นะต่างคนก็ต่างไปคืนต่างคนก็ไปคืนสินค้าที่ขายไปเขาไปคืนหมด นะเงินทองตัวเองก็ใช้ไปแล้วเนี่ยนะครับที่นี่แหละครับเอ้ยนะครับสิ่งเนี้ยมันเกิดจาก พอได้แล้วไม่รู้จักพอ นะคนที่ไม่ได้ก็อยากได้มันก็เลยเกิดปัญหา นั่นนี่คือกำลังเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้ดังมาก ไม่รู้จะจบลงยังไงนะครับก็เกิดจากหนึ่ง นะคนอยากได้เกินไปสอง นะคนก็หลงเชื่อ นะหลงเชื่อที่ก็เพราะความอยากได้นั่นแหละนะครับจึงหลงเชื่อจึงลงทุนเสร็จแล้วไม่ได้หลังหวังก็ผิดหวังก็โวยวายนะก็เกิดปัญหาอย่างนี้แหละครับ นะอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะเป็นอุทาหรณ์เตือนใจเลยสำหรับคนรากหญ้า <coughs> เมื่อกี้พูดถึงคนมีเงินเขา นะเรื่องซื้อทองสะสมเนี่ยมันซื้อทองซื้อของที่เป็นสายมู ไม่ว่าไอ้ไข่ไม่ว่าปีเสียไม่ว่าอะไรก็ตามนะพวกนั้นเขาคนมีตังค์ นะปัญหาเขาเนี่ยเกิดจากความโลภไม่รู้จักพอ <laughs> แต่เรื่องเนี้ยนะครับเป็นเรื่องที่จะเล่าเรื่องนี้เรื่องสำหรับวันนี้ก็เป็นเรื่องสำหรับคนธรรมดาที่อยากจะ <coughs> ทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น นะคนรักหญ้า <coughs> ก็ถูกหลอกเพราะว่ามันมีคน <coughs> ร้าย คนคิดร้ายคนที่จะไม่คำนึงถึงมนุษยธรรม ทำตัวเป็นนายหน้ามาหลอกให้คนไปทำงาน บอกว่าทำงาน 2-3 วันได้เงินเป็นหมื่น น่าไปไหม แล้วอยู่ฟรีกินฟรี สวัสดิการเพียบ ได้เงินเนี่ย โอ้โหเดือนหนึ่งหลายหมื่น ไปไหม ทีนี้คนเรามันจน คนไม่มีมันก็อยากมีมันก็ไปมันก็เชื่อแล้วก็ไป เมื่อไปเนี่ยไปเจออะไรพวกคอลเซ็นเตอร์นะ เรื่องนี้มันเกิดเหตุอย่างคนภาคอีสานเนี่ยโดนหลอกไปเยอะครับภาคอีสานภาคเหนือเนี่ย แก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับไปถึงเนี่ยเขาจับขังไม่ให้ไปไหนเลย ให้ทำงานให้โทรศัพท์มาหลอก คนไทย นะถ้าทำงานไม่สำเร็จก็จะโดนลงโทษถ้าขี้เกียจทำถ้าอยากหนีหลบหนีก็โดนลงโทษบางคนก็ถึงกับตาย นะถูกฆ่าตายก็มี <coughs> มันเป็นอุทาหรณ์ทำไมผมถึงอยากพูดผมพูดหลายครั้งแล้วนะแต่ครั้งนี้ก็ขอย้ำอีกที ใครก็ตามนะครับเรื่องอะไรก็ตามที่มันได้มาง่ายๆนะ มันไม่มีหรอกครับอะไรที่มันได้ง่าย อะไรว่าค่าแรงวันละหมื่นมันหายากมันไม่มีหรอกครับ แม้แต่ต่อยมวยกว่าเขาจะได้ขึ้นแมตช์หนึ่งแมตช์หนึ่งอ่ะ กว่าเขาจะได้เงินแสนเงินล้านเนี่ยเขาโอ้โหเขาฝึกซ้อมเป็นเดือน2 เดือน นะขึ้นต่อยอ่ะ <coughs> กว่าจะได้ค่าตัวอัพขึ้นไปเป็นหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยเขาก็ไต่เต้ามาจากหลักร้อยหลักพัน มันจะมีงานที่ไหน <coughs> ให้เราไปเสร็จแล้วก็มีงานสบายขนาดนั้นไม่มีหรอกครับ ไปก็เนี่ยแหละครับก็ต้องหนีกระเซาะกระเซิงมีหลายคนที่หนีไม่รอดก็ตาย ทั้งผู้หญิงที่ถูกไปทำงานเสร็จแล้วถ้าทำงานตัวนี้ไม่ได้เขาก็ไปขายข้าวซ่องก็ต้องไปเสียไป อยู่ในวงการค้ามนุษย์อย่างเงี้ย เป็นข้อเตือนใจนะครับให้คนไทยเรานะครับ น้องนุ่งลูกหลานนะครับที่ถ้าหากว่ามีใครก็ตาม มีชักชวนให้ไปทำงานต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศเวียดนามประเทศเนี่ยประเทศข้างเคียงเราเนี่ยประเทศเขมรเนี่ยพม่าอย่างเงี้ย ลาวอย่างเงี้ยนะครับมันมีงานหรอกครับนะ ค่าแรงดีที่สุดเศรษฐกิจดีที่สุดการทำงานดีที่สุดในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่คือประเทศไทยครับ ถ้ามันชักชวนไปทำงานแถวเนี่ยอย่าไปนะแถวเขมรเนี่ยมันจะเป็นโดนหลอกแล้วสุดท้ายเนี่ย นะมันมีคนโชคดีที่รอดมาได้ไม่กี่คน นอกนั้นส่วนใหญ่ก็จะสูญหายนะไม่รู้ตายหรือเป็นไม่รู้เป็นหรือตาย นะครับฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับนี่แหละครับ ปัจจัยสี่เท่านั้นครับสำคัญต่อการดำรงชีวิตจิตใจดีมีสติเท่านั้นแหละครับเป็นทางรอด อย่าได้ไป โลภโมโทสันที่จะเอาปัจจัย5ปัจจัย6ปัจจัย7เลยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขและโชคดีนะครับ FC ช่องทีไกทีมันชาแนลนะครับขอให้รับความปรารถนาดีจากผม ช่องทีไกทีมันชาแนลด้วยนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขและโชคดีนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ